โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันหลังเล่น Red Dead Redemption ภาคแรกที่เพิ่งจะมาลง PC เรากดกันมาราคาเต็มกันเลย เพราะว่าเราเพิ่งจะเล่น Red Dead Redemption 2 มา พูดถึงก่อนเล่นที่เราจะไปเล่น Red Dead Redemption ภาคนี้อะเนาะ ซึ่ง Red Dead Redemption เนี่ยเป็นเกมที่ออกมาเมื่อ 14 ปีที่แล้ว แล้วค่อย port มาลงเป็น PC port มาลงเป็นเกม PC ในวันนี้ เพราะฉะนั้นเราคงจะคาดหวังเกมใหม่หรือเปรียบเทียบอะไรกับเกมใหม่นั้น ก็คงจะรู้สึกไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ เพราะงั้นเราก็จะมาคุยกันว่าสำหรับคนที่จะเล่น Red Dead Redemption นั้นมันเหมาะกับคนที่เป็นแบบไหนบ้าง ซึ่งเรานึกออกแค่ use case เดียวกรณีเดียวก็คือ เราเล่น Red Dead Redemption 2 มาก่อน แล้วอยากจะไปเล่น Red Dead 1 ตาม เราก็มาคุยกัน เราที่ผ่านเรื่องราวแบบนั้นมาเนี่ย เราเล่น Red Dead 2 แล้วก็อยากรู้เรื่องราวของจอห์นมาสตัน เพราะว่าเรื่องราว Red Dead Redemption ภาคแรกเนี่ย มันเป็นไทม์ไลน์ที่อยู่ข้างหลัง Red Dead Redemption ภาค 2 คือจริงๆแล้วถ้าเราเล่นตามลำดับเวลาเนี่ย ภาค 2 มันจะเป็นการย้อนเวลาว่าก่อนที่จอห์นจะมาเป็นคนแบบนี้ใน Red Dead ภาคแรก เราไปดูชีวิตของเขาผ่านมุมมองของพระเอกที่ชื่อว่าอาร์เธอร์มอร์แกนที่เป็นอีกหนึ่งคนในแก๊งเหมือนกัน นั่นเป็นเรื่องราวของ Red Dead 2 เนาะแต่พอมาเล่นเป็น Red Dead 1 ต่อจาก Red Dead 2 คือสำหรับเราเนี่ยเป็นแบบผู้เล่น PC มาตรฐานเลยก็คือเล่น Red Dead Redemption 2 เรื่องราวของอาร์เธอร์มาก่อน แล้วก็ถ้าหากว่าเรา spoil กันไว้นิดนึง ก็คือจอห์นก็จะไปแก้แค้นให้อาร์เธอร์ในช่วงท้ายของ Red Dead 2 แล้วหลังจากนั้นก็ปูไปต่อว่า แล้วเราจะไปดูชีวิตของจอห์นว่าเป็นยังไงต่อไปในช่วงของ Red Dead Redemption 1 เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่า ถ้ามันมาลง PC เนี่ย ฉันคงซื้อแน่เลยเพราะว่าฉันประทับใจ Red Dead Redemption 2 มาก ก็เลยซื้อ Red Dead Redemption 1 มาในราคาเต็ม ที่สำหรับคนที่เล่นเกมนี้ใน PS3 ก็บอกกันว่า โอ้ย นี่มันเป็นราคา rip off แบบนี่มันขูดรีดกันชัดๆ เอ็งขายเกมเมื่อ 14 ปีที่แล้วในราคา 1,600 เนี่ยนะ ซึ่งสำหรับฉันเนี่ยมีตรรกะในการเล่นเกมอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามันดีมันจะคุ้ม แต่ถ้ามันไม่ดีก็จะเสียดายตังค์มาก เพราะว่าเกมเนี่ยพอมันผ่านไปมันจะลดราคาแน่นอนอะไรประมาณนี้เนาะ ยิ่งตอนนี้ยิ่งเจ็บปวดหนักเลยเพราะว่า Red Dead Redemption มาลง PC ราคาเต็ม แต่ว่าใน PlayStation Store ลดราคาแล้วจ้า แซดสุดๆ อ้าวแต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเราซื้อมาแล้วและเราเล่นกันเสร็จแล้วเราก็มาคุยกันว่ามันดีไหมเผื่อคนที่กำลังตัดสินใจอยู่เล่น Red Dead 2 มากำลังอินเหมือนกับเราในตอนนั้น จะไปเล่น Red Dead 1 ต่อดีไหม เราก็จะคงจะต้องขึ้นหัวข้อไปก่อนเลยว่าคงไม่ดีเท่าไหร่ ความรู้สึกส่วนตัวฉันเลยนะ ฉันว่าไม่ค่อยคุ้มอะเนื้อเรื่องของ Red Dead 2 เนี่ยถูกเรียบเรียงมาอย่างดีกว่ามากๆ ทั้ง gameplay ทั้งเนื้อเรื่องทั้งสิ่งที่ต้องทำดีไซน์ level design ทุกอย่างของ Red Dead 2 ทำออกมาได้ดีกว่า Red Dead 1 หมด มันมีทั้งการปรับแก้สิ่งที่ Red Dead Redemption 1 ทำได้ไม่ดี แล้วก็ใส่อย่างอื่นที่ทั้ง make sense ด้วยทั้งน่าสนใจด้วยเข้าไปในนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเล่น Red Dead 1 แล้วไปต่อด้วย Red Dead 2 ถึงแม้มันจะเป็นแบบเนื้อเรื่องย้อนกลับไปในอดีตก่อนหน้า มันก็จะยังดีกว่า เพราะว่ามันดีขึ้น แต่การเล่น Red Dead 2 แล้วลงไป Red Dead 1 เนี่ยมันจะทำให้แบบ อ้าว ไอ้โน่นไม่มีหรอ ไอ้นี่ไม่มีหรอ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามัน drop ลง ซึ่งก็ว่าไม่ได้เพราะว่าเราเล่น Red Dead 2 ก่อนแต่ช่วยไม่ได้นะ เพราะสำหรับเราแล้วเราต้องการเล่น Red Dead Redemption 1 ในคราบ Red Dead Redemption 2 เองจะ remake remaster หรืออะไรมาให้มันอยู่ในระดับเดียวกับ Red Dead 2 ก็ได้ แต่เองไม่ทำเอง port มาขายตรงๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวิจารณ์ว่ามันแย่ลงเนาะโอเค คราวนี้เราตั้งธงไว้แล้วว่าเออมันดีไม่เท่าเว้ยคราวนี้มันยังดีพอหรือเปล่าที่เราจะซื้อเพื่อไปเสพเนื้อเรื่องของจอห์นมาสตัน หลังจากเรื่องราวของอาร์เธอร์มอร์แกนที่ถ้าพูดเลยนะ ใน Red Dead Redemption 1 ไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับอาร์เธอร์มอร์แกนแม้แต่นิดเดียวอาร์เธอร์มอร์แกนและเซดี้แอดเลอร์เป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ใน Red Dead Redemption 2 เพราะฉะนั้นการเล่น Red Dead 2 แล้วไปต่อด้วย Red Dead 1 เนี่ย เราจะรู้สึกผูกพันกับอาร์เธอร์จนอยากให้เขาอยู่ที่ไหนสักแห่งไม่มากก็น้อย ซึ่งอาร์เธอร์เนี่ยควรจะเป็นคนที่จอห์นเนี่ยคิดถึงมากๆ เพราะเป็นการปูเรื่องมา แต่ว่าพอมันกลายเป็นแบบนั้น พอ Red Dead 1 ไม่มีการพูดถึงอาร์เธอร์มอร์แกนเลย มันก็เลยแบบอ๋อกลายเป็นอย่างนี้เหรอ ถ้าเราเล่ากันเล่าเรื่องคร่าวๆของ Red Dead Redemption 1 จะเป็นส่วนใหญ่นะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจอห์นไปตามแก้แค้น สมาชิกแก๊งแวนเดลินที่เหลือไม่ว่าจะเป็นตามจับส่งให้ตำรวจหรือว่าจัดการมัน อันนี้แล้วแต่เราเลือกได้ในภายหลัง ซึ่งถ้าเราต่อจาก Red Dead 2 มาเนี่ย เราเล่น Red Dead 2 จบมาเนี่ย เราจะแค้นไอตัวหลักๆ ที่เป็นแก๊งเวนเดลินมาก เช่นฮาเวีย บิล ดัช ไมกา โจคลีตเราก็อยากจะจัดการพวกนี้ทั้งหมดซึ่งใน Red Dead 1 เราได้ทำแบบนั้นจริงๆ แต่ว่าในสิ่งที่เราทำที่มันตรงไปตรงมาแบบนั้นเนี่ย quest มันอ้อม objective ไปเยอะมาก คือกว่าเราจะได้จัดการบิลได้ โอ้โห มึงไปทำมา 10 quest ก่อนหน้านั้น 8 quest ก่อนหน้านั้น กว่าจะได้จัดการฮาเวีย โอ้ย ไปเที่ยวรอบเม็กซิโกมาก่อนเลย วนทั้ง map เพื่อตามหาฮาเวีย บิล แล้วเนื้อเรื่องส่วนที่มันหนักแน่นหน่อย แบบเป็นความต่อเนื่องหน่อยคือเรื่องของดัช ซึ่งก็เขาคือบอสใหญ่ อย่างน้อยก็ใน Red Dead 1 เป็นบอสใหญ่อะเนาะก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น 70-80%ของเกมไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Red Dead Redemption 2 เลย แม้กระทั่งอาบิเกลกับแจ็คครอบครัวเรา เราได้เจอเมื่อท้ายเกมสุดท้าย กลายเป็นอย่างนั้นไป เพราะฉะนั้นความเกี่ยวข้องกับ Red Dead Redemption 2 เนี่ย 20% ของ Red Dead Redemption 1 แค่นั้น 20% ของเกม ถ้าเราคาดหวังมากกว่านั้น ก็อาจจะผิดหวังได้ เพราะว่าเราตั้งธงมาว่าแบบเฮ้ยเราสามารถเล่นต่อกันไปได้แบบ smooth เลย ซึ่งแบบมันมีส่วนเกี่ยวข้องกันแบบนิดเดียวเองอะแต่สุดท้ายเราก็ได้กลับมาเจอตัวละครที่อยู่ใน Red Dead 2 อยู่บ้างอบิเกล แจ็ค ลุง อะไรพวกนี้ มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบโอ้ยรู้สึกว่าเกมนี้มันคุ้มอะแค่ตอนประมาณสัก 10 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงท้ายๆของเกมเท่านั้นเอง แต่ในตอนท้ายเรารู้สึกว่ามันคุ้มนะ คุ้มนิดหน่อยอะคือตอน feeling ตอนนั้นรู้สึกว่าคุ้ม แต่พอคิดไปอีกทีว่าฉันต้องผ่านมามากขนาดนี้เพื่อ scene คุ้มอันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยอ่ะคราวนี้ part เนื้อเรื่องมันเป็นอย่างนั้น ต่อมาเกมนี้มีจุดเด่นที่ไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ map กว้างกว่า Red Dead 2 หรืออาจจะกว้างเท่า Red Dead 2 มาก แต่ว่ามันร้างมาก เป็นเกมที่มี Random Encounter มีแต่น้อย คือถ้าเราขี่ม้าไปด้วยไปใน Red Dead Redemption 2 อ่ะ คราวนี้ต้องเทียบเลยเนาะ เราจะเจอนู่นนี่นั่นอยู่เรื่อยๆ quest ขาว quest ไม่มีสี Random Encounter อะไรก็ตาม Red Dead 1 ก็มีแต่น้อยกว่าประมาณสัก 1 ใน 3 ถึง 1 ใน 4 เพราะฉะนั้นมันมีพอให้น่าค้นหา แต่ทุกครั้งที่เราเดินทางโดยไม่ fast travel เนี่ย มันก็จะรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แบบเออ ฉันรู้ว่ามันมีคอนเทนต์อยู่ระหว่างทาง แต่ว่าถ้าให้ไปไล่ตามหาเนี่ยจะเสียความรู้สึกมากกว่า กลายเป็นอย่างนั้นไป เพราะงั้นก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยมัน fast travel ได้ปล่อยปล่อยปล่อยมันไปเหอะ แต่เขาก็ให้ mechanic ที่ make sense มาว่าก็ map มันไม่ค่อยมีอะไร ฉันเลยให้ mechanic ว่าเกมนี้สามารถ fast travel เมื่อไหร่ก็ได้ คือถ้าเป็น Red Dead Redemption 2 เนี่ย เราต้องอัปเกรดแคมป์ไปแบบระดับสูงสูงพอตัว ซึ่งมันจะ make sense ว่าเราก็จะไปเดินทางตลอนทั่ว map จนกวาด quest มาหมดแล้ว แล้วจังหวะนั้นเราจะได้ fast travel พอดี แต่ Red Dead 1อ่ะมันเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งถ้าเราขี่ม้าไปมาโดยไม่ fast travel วิธีเล่นแบบ Red Dead 2 เนี่ยก็จะรู้สึกว่า map มันโล้น ซึ่งเราว่ามันโล้นอะประมาณนั้น เกมส่วนใหญ่เป็นมินิเกม ไม่ใช่ side quest คือถ้าอย่าง Red Dead 2 เนี่ย ทุกอย่างมันเป็น side quest การล่าค่าหัวเป็น side quest การเล่นไพ่ การสะสมนู่นนี่นั่นเป็น side quest แต่สำหรับเกมนี้ Red Dead Redemption 1 กิจกรรมของมันนั้นเป็นมินิเกม เป็นสิ่งที่ทำวนซ้ำทำเพื่อปั๊มตังค์ทำเพื่อความสนุก มันก็เลยไม่ค่อยจูงใจคนที่อยากจะแบบเก็บตกเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวหลักเท่าไหร่ ก็เลยกลายเป็นไม่ค่อยน่าสนใจ มินิเกม จับม้า เล่นทอยเต๋าโป๊กเกอร์ blackjack Five Finger มันเป็นการทำเพื่อเล่นเป็นเกมเลย กลายเป็นอย่างนั้นไป ซึ่งถ้าจะพูดแบบนี้ก็คือ เพราะว่า Red Dead 1 มันเป็นแบบนี้ เขาเลยทำให้ Red Dead 2 ดีขึ้น ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้อ๋อและอีกอย่างหนึ่งเกมนี้มี mechanic จับม้า ที่อันนี้ต้องบ่นจริงๆว่าเวียนหัวมาก เพราะว่ามุมกล้องในการจับม้าของมันนั้น มันหันไปหันมาตามท่าทางของจอห์นและม้า ซึ่งมันเหวี่ยงหนักมาก ใครลองไปดูก็จะรู้ได้ว่าหนักจริง ซึ่ง Red Dead 2 ทำดีขึ้น คือมันเป็นการปรับปรุงจากเกมภาคนี้ไปเราก็พอเข้าใจ แต่ว่า ฉันเล่นตามลำดับที่มันมาลงบน PC อ่ะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่ฉันเจอมันต้องเป็น Red Dead 2 ก่อน Red Dead 1 มันก็เลยเป็นอย่างนี้ ซึ่งวิธีแก้ปัญหาของเขาที่ควรจะทำก็คือ เขาควรจะทำ Red Dead 1 ให้มันเข้ามาใช้ Asset เดียวกับ Red Dead 2 ก่อนอะแต่ท่ามกลางสิ่งที่เราบ่นมามากมาย มีสิ่งที่ดีอยู่อย่างหนึ่ง และดีแบบดีทะลุ Red Dead 1 ดีทะลุ Red Dead 2 ไปเลยก็คือ Gunplay Gunplay สนุกมาก จังหวะยิงเนี่ยมันมาก มันเร็วขึ้น มันศัตรูเยอะเยอะจนไม่ make sense ภารกิจหนึ่งเรายิงคนไปประมาณค่อนประเทศได้ แต่ก็มันสนุกอะมันสนุกเราจะว่าอะไรได้ มันต้องเยอะๆแบบนี้ถึงจะสนุก แต่ฉันก็เข้าใจว่า Red Dead 2 เนี่ยจำนวนคนในแก๊งเนี่ยมันไม่ควรจะแบบโอ้ย10กว่าคนก็รู้แล้วตำรวจอาจจะเยอะหน่อยได้อะไรประมาณนี้จำนวนคนมันมีความ make sense กับเรื่องราวกว่า แต่แบบ Red Dead 1 นั้นก็ทำแบบนี้ก็ดีสนุกดี ก็กลายเป็นอย่างนั้นไป เพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยนะเนื้อเรื่องเอาไม่ได้สำรวจไม่ค่อยดี แต่ไอ gameplay ในการยิงจริงๆอ่ะมันสนุกกว่าเลย อันนี้บอกแน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อมาเพื่อให้มันเป็นเกมยิงนะ มันมาก เพลินเลยอ่ะเจ๋งด้วย นี่แหละเป็นจุดที่แบบไปถัวกันกับข้อเสียที่เรารู้สึก มันคือข้อดีแบบข้อใหญ่ ๆ เลยนะอ่ะแล้วถึงเนื้อเรื่องมันจะไม่เกี่ยวข้องอะไรมากนัก แต่เราก็ยังจะบอกว่ามันขมวดปมได้ดี มันขมวดปมมันเอาตัวละครทั้ง Red Dead 2 Red Dead 1 มาเกี่ยวข้อง คือตัวละครที่แบบอยู่กับเราใน Red Dead 1เนี่ยเป็นตัวละครที่ก็สำคัญในระดับหนึ่งใน Red Dead 2 ทั้งตัวดีและตัวร้ายทั้งหมดอ่ะมันขมวดปมกันมาทั้งหมด แล้วทำให้เรารู้สึกอิ่มเอิบใจในตอนท้ายแปลว่ามันต้อง Impact บางอย่างนะ เพราะว่าช่วงก่อนนั้นนะแม่งไม่คุ้มเลย ฉันไปวนบ้าบอคอแตกอะไรมาก็ไม่รู้เพื่อมาถึงฉากนี้ที่สุดท้ายมาทำให้ฉันรู้สึกว่ามันก็คุ้มพอใช้ได้อยู่อะเนาะโดยเฉพาะช่วงของดัชตอนท้ายๆของเกมเนี่ยคือดีมาก เพราะฉะนั้นโดยรวมก็สามารถพูดได้ว่าในเชิงของความพึงพอใจถ้าเราตัดราคามันออกไปสมมุติคนที่แบบดูเพื่อซื้อตอนลดราคาดีไหมอะไรพวกนี้ฉันว่ามันก็ดียิ่งลำดับการเล่นของเรานะความรู้สึกในใจเรามัน make sense มากถ้าเราเล่น Red Dead 2 ก่อนแล้วไปเล่น Red Dead 1 เพราะ Red Dead 2 จะเกิดเรื่องราวบางอย่าง เพื่อให้ Red Dead 1 เป็นภารกิจหลักว่าฉันจะต้องจัดการแก๊งแวนเดอร์ลิน ก็คือ Red Dead 2 จะเป็นเรื่องแบบในแก๊งแวนเดอร์ลินและแก๊งแตกใช่ไหมส่วน Red Dead 1 เราจะไปจัดการพวกคนทรยศ เพราะฉะนั้นตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันต้องเล่นแบบนี้แหละมัน make sense แล้ว แต่ว่าฉันก็ยังบอกว่า 1,600 ไม่คุ้ม เพราะว่าถ้าเราพูดกับเกมราคาเต็มสมัยนี้นะ 1,800เนี่ยได้ Exclusive PlayStation มาเล่น Spider-Man God of War Horizon แล้ว 1,600 ได้ Red Dead 1 เนี่ยไม่คุ้มหรอก เพิ่มอีก 200 ได้นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย ได้ Baldur's Gate ได้ Cyberpunk เวอร์ชันดีๆ Hogwarts Legacy ซื้อได้ 2 เกมด้วยเพราะมันลดบ่อย เพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อเกมนี้นะถ้ารอลดเนี่ยเราก็จะตัดปัจจัยเรื่องราคาออกไป แต่ถ้าจะซื้อมาเราจะต้องคิดว่ามันคือ GTA ถ้าใครอยากได้กลิ่นอายแบบ GTA เลย San Andreas Vice City แต่เป็นคาวบอยอันนั้นอะทุกอย่างจะ make sense หมด แต่ถ้าซื้อมาเพื่อเล่นเป็น Red Dead Redemption ให้แบบต่อจาก Red Dead 2 เนี่ยมันไม่ค่อยได้ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่า Red Dead 2 คือ Red Dead 1 อัปเกรดมันดีกว่า และถ้าเรามาเล่นอันที่แย่กว่าทีหลัง feeling มันจะ down เหมือนกับเราอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยมาขอเตือนทุกคนไว้อย่างนี้ ซึ่งในบรรดาเกมที่เราเล่นมานั้น Red Dead 1 มันจะอยู่ตรงนี้ เป็นเกมธรรมดา ฉันว่าดีกว่าเล่นพวกที่อยู่ทางขวา แต่ก็ความรู้สึกก็ยังไม่สู้พวกที่อยู่ทางด้านซ้าย อันนี้คือ tier list นะเพราะว่าข้างบนทั้งหมดอาจจะดีกว่าข้างล่าง ส่วนเกมที่อยู่ทางซ้ายจะดีกว่าเกมที่อยู่ทางขวา Red Dead 1มันจะอยู่ประมาณเนี้ย คือเล่น Senua's Saga Hellblade 2 ดีกว่า Sons of Fairy ดีกว่า แต่ Red Dead 2อ่ะมันอยู่ตรงนี้ไง มันคือเกมที่เกือบจะดีที่สุด จริงๆกับ Baldur's Gate เนี่ย ก็เกือบจะดีที่สุดเลยแหละ ไอกองข้างบนเนี้ยเป็นเกมที่แบบให้ความรู้สึกบางอย่างในใจฉัน แต่ว่า Red Dead 1 มันอยู่ตรงนี้นะ มันเป็นเกมแบบ tier 6 6/7 เอ้ย6 6เต็ม 10 7เต็ม 10 อะไรพวกเนี้ยดีกว่าพวกที่อยู่ตรงนี้ พวกที่อยู่ทางขวา แต่ก็แย่กว่าพวกที่อยู่ทางซ้าย เพราะว่าสำหรับเราเนี่ย ถ้ามันเป็นเกมแบบ tier C เนี่ยคือมันเริ่มจะไม่ค่อยคุ้มละ แต่ก็เล่นๆไปเถอะ อย่างน้อยมันยังพอมีราคาของมันอยู่บ้าง แต่เริ่มไม่คุ้ม ถ้ามันเป็นเกมเกรด B เนี่ยคือคุ้มละคุ้มแน่นอน แต่เกรด A นี่ซื้อเถอะ ราคาเต็มก็ซื้อเถอะอะไรประมาณนี้ เพราะงั้นก็ เดี๋ยวเราเล่นเกมอะไรจบเนี่ยเราก็จะเอามายัดๆในนี้ไปเรื่อยๆว่าอันไหนดีกว่าอันไหนแย่กว่าอันไหนอยู่ประมาณไหน ก็มีอยู่เท่านี้แหละฮะสำหรับวันนี้ก็แค่มาคุยกัน wrap up หลังจากที่เล่นเกมนี้กันไปแล้วซะหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง เราซื้อมาด้วยสาเหตุประมาณนี้ ซึ่งฉันว่าเขาเอา Red Dead 1 มาลง PC เพื่อการนี้นะ แล้วสำหรับเราก็เราได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มามันไม่ใช่ราคา1,600เท่านั้นเอง แค่นี้แหละฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ หลังจากนี้หลังจากที่เราเล่น Red Dead 1 เราก็จะไปเล่น DLC ของมันต่อ เพราะว่าเวลามันขาย1,600มามันขายทั้ง 2 อย่าง ก็คือทั้งตัวเกมหลักแล้วก็ DLC ที่เป็น Red Dead Zombie ก็มันจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากัน ในอนาคตเราจะเล่นเกมอะไรต่อ ก็ไว้ตัดสินกันอีกทีหนึ่ง Excel นี้ฉันเปิดให้ใครเข้าก็ได้นะ แต่ว่าแก้ไขไม่ได้ เพราะว่าฉันจะเอามายัดๆเองไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ เพราะงั้นก็สำหรับวันนี้ใครที่ตัดสินใจจะซื้อหรือไม่ซื้อก็หวังว่าจะได้ข้อมูลอะไรไปบ้าง แล้วก็ฟังรีวิวเยอะๆ อย่าเอาความเห็นของเราไปตัดสินทุกอย่าง เราไม่ได้พูดถูกหมด แต่ก็ไม่ได้พูดมั่วขึ้นมาเอง ฉันเล่นจบแล้วจริงๆ ดูจากคลิปที่ผ่านมาในช่องได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ